สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสวนยางของพี่บ่าวคนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่สวนผม
อ้อลืมไปที่เปลี่ยนสวนโล่งเตียนแบบนี้ ให้เป็นสวนรกๆแบบนี้
เฮ้ย ที่นี่สวนผม ไป แลกกัน มา ตามมา
พี่บ่าวเขาก็ปลูกไปเรื่อยนะฮะอยากปลูกอะไรก็ปลูก
ที่นี่ปลูกกล้วยมะพร้าวมังคุด
ปุ๋ยก็ไม่ใส่นะฮะเน้นปุ๋ยธรรมชาติ และต่อให้เจอโรคระบาดหรือ
ฮะราคายางตกอีกแล้ว
พี่เขาก็ยังทำตัว ชิลต่อนะฮะ โหนอน หลับหลับลึกเลยนะพี่ซึ่งชาวสวนยางแบบนี้เขาเรียกว่าชาวสวนยางวนเกษตร ซึ่งไม่มีแค่พี่บ่าวนะฮะมีทั้งคุณป้าคุณลุงแหน่หวานเจี๊ยบคุณอาคุณน้าคุณพี่พี่บ่าวพี่สาวคุณครูและยังมีอีกเพียบเลยฮะ พวกเขาเหล่านี้ทำสวนยางวนเกษตรที่เปลี่ยนการปลูกยางเชิงเดี่ยวให้เป็นป่ายางทำให้ต้นไม้มีหลากหลายอาจดูรกแต่มันเป็นระบบนิเวศที่ดีทำให้ต้นยาง
แข็งแรง
ทีนี้โรคระบาดก็ไม่ต้องกลัวแถมผลผลิต ดีขึ้นแน่ๆฮะและต่อให้ราคายางลงพวกเขาก็ยังมีแตงไทย5ไร่มังคุด5ไร่ลองกอง5ไร่ใบเหลียง5ไร่และผักผลไม้อื่นๆอีกเพียบในพื้นที่5ไร่เพราะปลูกรวมกันจะเก็บกินเองหรือขายก็ได้แถมปลูกแบบนี้ผลผลิต
ดี
คุณภาพ
ดี
แถม
ดีต่อธรรมชาติ
แล้วพอทุกคนทำ ต่างชาติก็ชอบ
Very good.
ก็เลยขายได้ราคาดีกว่าท้องตลาด แต่ทั้งหมดที่พูดมามันไม่ง่ายนะ ทำสวนยางวนเกษตรมันก็ดีจริงๆ แต่บอกตามตรง การเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่าย ทำสิ่งที่ต่างไปจากเดิมยังไงมันก็เหนื่อย แถมโลก มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน ถ้าพวกเราไม่ปรับตัว เรา จะอยู่ยังไง ทุกคนในที่นี้เชื่อว่า สวนยางวนเกษตรไม่ใช่ทางเลือก แต่คือทางรอดของพวกเรา